ง วันนี้ไม่ค่อยได้ดูข่าวเลยค่ะ วันนี้ไม่ค่อยได้ดูข่าวเลย ฟัง <laughs> มาเลยค่ะพี่น้อง พะโล้ปีกไก่ค่ะ ใส่มันฝรั่งเด้อค่ะพี่น้อง มาค่ะ มาค่ะ มากินนำกันค่ะพี่น้อง มากินนำกันเด้อ มันฝรั่ง ไม่มีผักใส่ค่ะทุกคน แต่ก็ใส่ผักชีอยู่ให้มันหอม เป็นยังไงบ้างคะทุกคน ทางเมืองไทย ยังไม่เที่ยงคืนเนาะ ตอนนี้ก็ 6 โมง ทุ่ม 2 3 4 5 11 โมงใช่ไหมคะ เอ้ย ใช่ไหม 4 ทุ่มกว่าใช่ไหมคะทุกคน เขาบอกว่าจะหยุดเที่ยงคืนนี่ จะหยุดไหม ก่อนหยุดก็จัดให้เต็มที่ก่อนค่ะ แล้วค่อยหยุด เอาไข่ไปวางให้เต็มที่ก่อน มาเด้อค่ะพี่น้อง พะโล้ค่ะ พะโล้ วันนี้พะโล้ไก่ ปีกไก่ค่ะทุกคน ปีก ข้อปีก อันนี้ได้มาฟรีนะคะ ที่ทำงานเขาจะเอามันติดตรงหน้าอกเนาะค่ะ ปีกเนี่ย ปีกตรงเนี้ย ติดกับหน้าอกอะ ตอนนี้เขาไม่เอาตรงนี้ เขาตัดออก เขาเอาแต่หน้าอกค่ะ เขาเอาแต่เนื้อหน้าอก เยอะค่ะ เยอะแต่เอามาหน่อยเดียว เพราะว่าเอามางวดก่อน แช่แข็งไว้ก็ยังมีเยอะ ปีกไก่สด มาเด้อค่ะพี่น้อง มาเล่าเหตุการณ์ให้ฟังแหน่เป็นยังไงเนาะ มาอัปเดตให้ฟังแหน่ค่ะพี่น้อง กับข้าวแบบนี้กับข้าวคนไทยเนาะค่ะพี่น้อง บ่แม่นกับข้าวคนอีสานปานใดค่ะ นี่มันฝรั่งค่ะ ทำใส่ไปเรื่อยค่ะทุกคน มีอะไรก็ใส่ น้ำฉ่ำๆ ชุ่มๆ กินข้าวแบบนี้อิ่มเร็วค่ะทุกคน อาหาร ต้มๆ แกงๆ นี่อิ่มเร็ว ขอบคุณนะคะ พี่ๆ เพื่อนๆ ขอบคุณทุกกำลังใจเลยค่ะ อยากดูข่าว <laughs> เครื่องบินสายอะไรเนาะนี่ เห็นข่าวไอ้นั่นบ่ค่ะพี่น้อง เขมรเพิ่นอยู่อเมริกาเพิ่นก็ไปประท้วงเด้ค่ะ ยกพวก ไปประท้วงอยู่ อิหยัง ออสเตรเลีย บ่แม่นเยอรมันพร้อมติ เบิ่งข่าวแล้วเพิ่นอ่านคอมเมนต์ให้ฟังเนาะค่ะ โอ้ย เพิ่นไล่ให้ขะแมกลับบ้านค่ะพี่น้อง บอกว่าถ้าเธอรักชาติเธอ เธอจะมาอยู่ทำอะไร เธอจะมาอยู่ทำไมที่นี่ กลับไปปกปักรักษาดินแดนบ้านเธอโน่นว่าซั่น อย่างว่าแหละ คนดีก็มี คนไม่ดีก็มีเนาะค่ะพี่น้อง ก็ขอให้ทหารไทยทุกท่านปลอดภัย ก็เสียใจกับครอบครัวที่สูญเสียด้วยนะคะ ขึ้นบ่โดนหรอกค่ะพี่น้อง ห่วงเบิ่งข่าว <laughs> ห่วงเบิ่งข่าว ขึ้นสัก 30 นาทีก็พอค่ะ หลานชายไปอนุบาลค่ะทุกคน บอกว่าของขวัญวันเกิดให้ย่า <laughs> เด็กหน่อยเนาะค่ะ 3 ขวบ <laughs> บอกว่า ของขวัญวันเกิดของย่าว่า ร้อยมาจากอนุบาล แล้วก็มีคนมาออกมาทำคลิปเนาะ ไหนบอกว่า 3 วันจบ โอ้ยที่เขาไม่จบนั้นเขาไม่เอาจริงเนาะค่ะ เขาแค่ป้องกันประเทศ ถ้าเขาเอาจริง เห็นไหม ยังมีแบบ เขาเรียกอะไรอ่ะ ประชาชนของประเทศ เขาก็ยังยุให้เอาไข่ไปลงบ้านไอ้นี่เลย เขาบอกว่าจัดการฮุนเซนทุกอย่างจบ เนี่ยคนไม่ลืม คนลืมตาค่ะ คนมีสมอง แต่หลายคน เยอะ ก็เหมือนรัฐบาลบ้านเราอะ ลุงตู่ดียังอะไร พูด แกพูดก็ถูกของแก เอาแกออก แกบอกว่า <laughs> ลุงตู่บอกว่า ลุงตู่น่ารักสำหรับคนที่น่ารัก สำหรับคนที่ <laughs> ขายชาติบ้านเมือง แกไม่น่ารักด้วย <laughs> สงสัยพี่ๆเพื่อนๆตอนนี้ลุ้นข่าวใช่ไหมคะ ใกล้จะเที่ยงคืนอะ แล้วก็ได้ดูข่าว ที่ว่าลุง60เนาะ ที่ไปก่อเหตุ รปภ.3 คน ผลสุดท้ายก็ ดับชีวิตตัวเอง มนุษย์เนาะ อะไรนักหนาก็ไม่รู้ เอาไข่สักใบ <laughs> ไข่ค่ะไข่ ไข่ไก่นะคะ เหลือง เหลืองมาก เหลืองสวยค่ะทุกคน ทางไหน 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 ทางนี้ เหลือง เหลืองสวยมากเลย แล้วก็อร่อยเนื้อเข้า ไข่ไก่กับไข่เป็ดนี่ ไข่ไก่นี่จะแข็งกว่าค่ะ เนื้อเขาไอ้นี่เขาจะแข็งกว่าไข่เป็ด อาทิตย์หน้าก็ได้ไปซื้ออีกแล้วค่ะ ไข่ บางทีก็ซื้อมา50ฟองนะคะ ถ้าได้ไปเนาะ ถ้ามี แต่ก็โทรสั่งเขาไว้ว่าจะไปซื้อไข่ เขาก็เก็บไว้ให้ เพราะว่าลูกค้าเขาเยอะ ยังไม่ได้ดูอากาศใครมาคะเนี่ย <laughs> คุณเตือนใช่เปล่าคะ แต่ไปซื้อไข่ <laughs> สวัสดีค่ะ จะไปซื้อไข่ <laughs> กินข้าว เดี๋ยวดิ เอ้าแล้วทำไม มันเป็นงั้นนะ กินข้าวจนผมหิวใช่ไหมจับมือ จับมือแล้วเด้อ จ้าบ้านขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ชื่ออะไรคะ ชื่อเตือนเหรอ คุณเตือนเหรอ เขียนชื่อไทยให้หน่อยค่ะ อ่านภาษาอังกฤษไม่ออก ไปคอมเมนต์ไว้คลิป คลิปเรียวหน่อยนะคะ <laughs> เอ้ยไม่ใช่คลิปเรียว โอ้ยเนาะ <laughs> คลิปสั้นค่ะ คลิปสั้นช็อตนะคะ <laughs> ไม่ได้ลงช็อต3 วันแล้วทุกคนคลิปเต็มโทรศัพท์แต่ไม่ได้อัปโหลดค่ะ2-3 วันนี้ตั้งแต่ ดูข่าวมานี่คือว่าแบบ <laughs> มันเหมือนไม่มีเวลาทุกคนมันมีแต่ว่ามัน ขี้เกียจด้วย ชื่อ กระปอมกับแมวเป้าครับ วัสซาน <laughs> ไปแล้วครับ <laughs> หัวเราะซื้อกระปอม กับแมวเป่าว่าซั่น <laughs> โอ้ยเนาะว่าซั่น กับบ่ซื้อ <laughs> กับบ่ซื้อแมวเป่ากินกระปอม <laughs> ให้ข่อยหัวซะคักคัก <laughs> ขอบคุณเด้อค่ะ ขอบคุณหลาย ๆ ค่ะ ขอบคุณมาก ๆ ค่ะ ดูแลสุขภาพนะคะ ดูแลสุขภาพ <laughs> ข่อยไปเม่นอยู่คลิปสั้น เจ้าแล้วเด้อขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ได้ค่ะ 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 คุณขี่กระป๋อม โอ้ยเนาะ ซื้อนั่นอีหลีติ คือซื้อ <laughs> คือซื้อลาวแท้ <laughs> ฮะคือซื้อลาวแท้ <laughs> กระป๋อมกับแมวเป่าว่าซั่น โอ้ยเนาะ เจ้าก็ได้ ช่างสรรหามาตั้งเนาะ <laughs> ช่างสรรหามาตั้งแท้ซื่อนี่ <laughs> บ่เห็น เอา สองคอมเมนต์บ่เห็นค่ะ ขี้กระปอม พะนะ <laughs> โอ้ยเนาะ <laughs> กระป๋อม กระป๋อม <laughs> กระป๋อม <laughs> ข่อยเอิ้นขี้กระป๋อม <laughs> โอ้ยเนาะ โอ้ยเนาะ เขากันเซอร์ เขาไอ้นี่ เขาบ่ให้ไอ้นั่นค่ะ เขาบ่ให้ไอ้เห็นไอ้นั่น โอ้ย ของไผ 158 พุ้นพี่น้อง ข้างล่าง <laughs> หัวเราะกันซั่น <laughs> อิ่มแล้วค่ะพี่น้อง มื้อนี้กินกับข้าวแบบนี้มันกินบ่ได้หลายค่ะพี่น้อง มันบ่มัก มันเลี่ยน มันเลี่ยน อันนี้เฮ็ดให้ลูกกินนำเด้อ แล้วก็พอดีหลานมาบ้าน ก็เลยห่อให้หลานไปกินนำ อันเจ้าของนั่นบ่ค่อยปานใดค่ะพี่น้อง กับข้าวแบบนี้ ข่อยมักแจ่ว มักผัก มักต้มไปจั่งซั้น <laughs> ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ โอ้ย อากาศยามเย็นดีดีพี่น้อง ไปฟังข่าวสารเพื่อแน่เด้อค่ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ขอบคุณหลายๆ ข่อยสิเขียนตั้งชื่อใหม่อยู่ จักว่าสิเอาชื่อหยังดี โอ้ยเนาะ ไปค่ะพี่ๆเพื่อนๆ ขอบคุณหลายๆค่ะ ลงแล้วค่ะ บ่ขึ้นโดนดอกมื้อนี้ รู้สึกว่าเมื่อยค่ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆเด้อค่ะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจเลยค่ะ แล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้พี่น้องชาวไทย เมืองไทยบ้านเฮาเนาะค่ะ เป็นกำลังใจให้ทหาร ให้รบให้ชนะ ให้ปลอดภัย แคล้วคลาดปลอดภัย คุณพระคุ้มครอง สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองทุกคนเด้อค่ะพี่น้อง อยู่บ้านอยู่ใกล้อยู่ไกลก็ขอให้ปลอดภัย เพราะว่าเห็นเขาว่ามันสิใช้ไอ้นี่แบบนั่น ก็ขออย่าให้มันใช้เถาะค่ะ ถ้ามันใช้ก็ให้มันใช้ไปทางภูเขาไปทางนั้น จะให้มันใช้ไปทางบ้านทางเมืองคนเถาะ ก็ขอให้พี่ๆเพื่อนๆมีความสุขเด้อค่ะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ที่มาจอดมาคุยมาเว้านำ มื้อนี้ก็เว้าบ่โดนหรอกค่ะ ไปแล้วค่ะพี่น้อง Thank you to everyone นะคะ Thank you so much <laughs> ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ นอนหลับฝันดีนะคะ ที่บ้านเราขอให้มีความสุขทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ ไปแล้วค่ะ